คุณย่าครับ
เอาดาบกูคืนมา
คุณย่าช่วยหลานด้วย
ไม่คืนกูจะตีหัวตายเลยไอ้ไว้คุณแม่คุณแม่ โอ้โห คุณแม่ ไอ้แผนมันเป็นลูกไม่ดี มันเป็นลูกไม่เอาไหน ที่ทอดทิ้งคุณแม่ให้อยู่อยุธยา ดูสิเนี่ยลูกชายมาเจอ มาคราวนี้จะเหลือฟันซี่เดียวแล้วนะ
อ่ะ ถ้าอีไหนที่เห็นนั่นน่ะเขาเรียกปลาหมอคางดำ
คุณย่าเลี้ยงด้วยเหรอ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่หลบไปคุณแม่หลบไปคุณแม่หลบคุณแม่หลบ
อีพี่ โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะเอา ผมจะเอาเรื่องผมไม่หลบคุณแม่ไอ้ไว้ไอ้ไอ้ไว้ไอ้ไว้
เฮ้ยคุณย่าครับ โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้แผล
เอ้ย
โอ้โห มึงหยุดดิ อะไรมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ผมจะตีมันเอาเลือดหัวมันออก
ใจเย็นๆก่อนสิครับคุณพ่อคุณย่าช่วยด้วยครับคุณพ่อจะตีหลานเนี่ย
ฮะ
ทำไมลูกตีกันเรื่องอะไรตีกันเรื่องอะไรเนี่ยบอกยากสิฮะมันเรื่องอะไร
ก็คุณพ่อมาบอกว่าอยู่ดีๆหลานเนี่ยโดนทำเสน่ห์ มาบอกว่าแม่เจ้าสร้อยฟ้าทำเสน่ห์จะเป็นไปได้ยังไงก็แม่เจ้าสร้อยฟ้าก็ดูแลหลานอยู่ทุกวันเนี่ยครับ
ฮะ
จริงเจ้า
อันนี้สิจ้าแม่เจ้าสร้อยฟ้า
คุณย่า คุณเจ้าไหว้ด้วยนะเจ้า
อุ้ย
อุ้ยน่ารักน่าชัง
อืม
คุณแม่
แม่
หลานชายตัวดีคุณแม่เนี่ย
ไอ้แผน
ฮะ มันมาดูถูกผมนะทำไมแน่จริงเนี่ยช่วยคุณแผนออกจากคุกไปได้แล้วถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ได้ดาบปาปืนผมไปตึกเชียงใหม่มันจะมีใครได้ยังไงมันจะมีใครได้ยังไง
โอ้พอแล้วพี่
อะ คุณแม่หลบไป
นี่กูแม่มึงนะ
คุณแม่คุณแม่หลบหลบหลบคุณแม่หลบ
ไอ้แผน นี่มึงจะฆ่าแม่เหรอ
ผมจะตีมัน
ฮะนี่นี่มึง
คุณพ่อใจร้อนใจเย็นก่อนสิครับ
มึงหยุดเลยมึงหยุดเลย นี่ที่มึงพูดเนี่ยนะมันก็จริงของมันมันไม่จริงหรือไงฮะเป็นเพราะลูกไม่ใช่ไงที่ช่วยมึงอะฮะ
ก็ผมเป็นห่วงมันเนี่ย
แหมเดี๋ยวมึงอะมึงเดี๋ยวนะ
คุณย่าครับ
มึงทะเลาะโวยวายกันในเรื่องอะไร
เอาดาบคืนมา
คุณย่าคุณย่าจะกินอะไรดีครับ
ใจเย็นก่อนเจ้าใจเย็นก่อนนะเจ้า
อ้าว
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าวันนี้คุณย่าอยากจะกินอะไรเจ้า
นี่เหรอเจ้า
เดี๋ยวข้าเจ้าสร้อยฟ้าจะอยากให้คุณย่ากินเจ้า
อะไรดีครับคุณย่า
ย่ากำลังหิวพอดีเลยเจ้า
จริงเหรอเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าไอ้ของทางทางเหนือนี่เขามีอะไรนะเอ่อน้ำปงน้ำปี้อะไรเนี่ย
เออ
น้ำพริกเจ้าน้ำพริกอ่องเจ้า
น้ำพริกอ่อง
เจ้า
เอามาให้ย่ากินนะเจ้า
กินกับอะไรดีครับคุณย่า
ได้เลยนะเจ้า
กินกับอะไรดี
คุณย่าอยากจะกินกับอะไรเจ้า
กินกับอะไร กินกับอะไรนะไอ้พวกที่อะไรแคมมงแคมหมูอะไร
โอ้โห แม่
ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เจ้าแคบหมู
หากิน หาของให้กินยากด้วยนะ
แคบหมูเจ้า
แคบหมู
แคบหมูกินกับน้ำพริกอ่องเจ้า
ไอ้มันอะไรจะดีอ่ะกิน
ไม่จ่ายเดี๋ยวแม่เจ้าสร้อยฟ้าทำให้นะครับคุณย่า
อยาก อยากกินนู่นกินนี่แต่หูไม่ค่อยดี
โอ๊ย
เออแกนี่นะ
ไอ้แผล
คุณพ่ออย่าว่าคุณย่า
มึงเอาหลังกูไปเลยไหมฮะมึงเอาหลังกูไปเลยไหม
เออ เออ คุณแม่ บอกให้มันเอาดาบปาปืนมาคืนให้ผมเอาดาบมา
แหม นี่มึง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะไรพวกมึงเนี่ยฮะเล่นเป็นเด็กไปได้เนี่ยฮะมาพก
ฉันว่าเจ้าค่ะดิฉันก็ไม่ยอมนะเจ้าค่ะพ่อไวเคี่ยนตีพ่อพายชุมพลเนื้อตัวมีแต่แผลจนรับไม่ถ้วนเลยนะเจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ โอ้ยแม่แก้วกิริยานี่โทรมาจากสุโขทัยเลยเหรอฮะ
เจ้าค่ะ
โอ้ยร้อนรนทำไมลูกอะแตะไม่ได้เลยเลยหรือว่าไงฮะแตะไม่ได้เลยว่างั้น
คุณแม่
ฮะ นี่พี่น้องเนี่ยฮะเขาก็แค่มีปากเสียงกันนิดหน่อยนะตีสั่งสอนแค่นี้เออใช่มันสั่งสอนใช่ไหมลูก
แค่สั่งสอนเท่านั้นนะครับ สอนไม่ได้ก็จะได้ไม่ยุ่ง
เออสอนไม่ได้ก็ต้องไปสอนเอายังไง
โขทัย
โธ่ มันเรื่องอะไรมันเรื่องอะไรไหนเล่าให้ย่าฟัง
ก็คุณพ่อจะเอาดาบฟ้าฟื้นคืนหลานไม่คืนเหรอครับคุณย่าแค่หลานไม่เชื่อคุณพ่อเอาแต่ใจทำเป็นเด็กไปได้
เออมันเรื่องอะไรมันไร้สาระดาบดงดาบอะไรไหนไหนดาบอันไหนที่เจ้าปัญหาเนี่ยที่สร้างเรื่องกันเนี่ยดาบอันไหน
เอาดาบผมคืนมา
อยากจะรู้นะ
คุณย่าไม่คืนนะครับคุณย่า
เออไม่คืนย่ารู้ย่ารู้เดี๋ยวย่าจัดการเองไม่ต้องห่วง
แล้วคุณย่าจะ
แหม
นี่ไง
เรื่องแค่นี้
ดาบผมนี่ไงดาบผม
จะ
มา
วางไว้เฮ้ย
โอ้
ส่งให้ดูเลย
ไอ้หนูลูกใครเนี่ยคนเนี้ย
นี่ครับคุณย่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่คืนนะครับคุณย่าแล้วคุณย่าจะเอาไปทำไมหรอครับ
เอามาเลย
ให้มาให้ย่าดูหน่อยอยากจะรู้เนี่ยอยากที่มันทำให้พ่อลูกเขาต้องทะเลาะจะฆ่าจะแกล้งกันเนี่ยนะมาดูสิ แม่
นี่ครับ ดาบฟ้าคุณย่าระวังนะมันคมนะครับ
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ดาบเนี่ยนะ
ใช่ครับคุณย่า
ไหนไหนดูสิ ฟ้าฟื้นฟ้าแฝดอะไรไหนขอดูสักหน่อย
ระวังนะครับคุณย่า
โอ้โหเนี่ยไอ้ขี้สันขี้สันแหนกเนี่ยนะฟ้าฟื้นฟ้าแฝดเนี่ยไม่
แต่มันคมนะครับคุณย่า
ไม่เห็นจะบาดตูดบาด
คุณแม่
คุณย่าเป็นเป็นอะไรครับคุณย่า
โอ้
คุณแม่
โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อน
เป็นอะไรครับ
อู้อู้ อู้พล
ครับ
โอ้ยไม่ได้เอาไว้
ไว
เอาไว้
นี่
ครับ
พูดผิดแล้วหูไม่ดี เออ
แก่แล้วแก่แล้ว
มา กูคิดถึงหลานกูมั่งก็ได้แหม
เป็นอะไรครับคุณย่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตูดคนมันมีกี่จิกวะ
สอง
โอ้ยามีสาม
คุณย่าผมบอกแล้วว่ามันคม
คุณแม่เอาดาบผมทำอะไรอ่ะเอาดาบผมคืนมา
เอ้า
มา
เอาไปเอาไปเอาไป
คุณย่าไม่คืน
อย่าได้เอาไป นี่ย่ามีเยอะแยะดาบพวกเนี้ย
ไม่คืนทำไมล่ะครับคุณย่า
ของย่าดีกว่านี้เยอะเดี๋ยวย่าจะทำให้ใหม่
แล้วแขกผู้ใหญ่เขามาเนี่ยเขามาจากพิจิตรแม่ไม่ต้อนรับเขาเลยเหรอฮะ
อีฉันไหว้ด้วยเจ้าค่ะคุณแม่
นี่ต้องเจอตัวนี้ แม่กูต้องเจออีนี่
โอ้
เออ
ยแหม มากันทั้งโคตรเลยเหรอ
เออ
ฮะแหมคุณพระพิจิตรอุ้ยคุณหญิงบุษบา
เจ้าค่ะ
มันมีเรื่องอะไรกันล่ะจ๊ะถึงโทรมาถึงที่นี่นะฮะ
คุณแม่เจ้าค่ะจะให้อีฉันอยู่เฉยได้ยังไงล่ะเจ้าค่ะที่ฉันมาถึงที่นี่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวของอีฉันเนี่ยโดนพ่อไว้ตบ ตีอีฉันคนเป็นแม่จะให้นิ่งนอนใจได้ยังไงล่ะเจ้าคะคุณแม่
ไม่ยอมเด็ดขาดฉันไม่ยอมนะ นี่
ทำไม
ทางนู้นหูตึงกูเนี่ยจะหูแตกแล้วจะบอกให้
คุณแม่ ใจเย็นๆเจ้าค่ะ
จะเปลี่ยนพวกไหมล่ะเปลี่ยนพวกไหม
อันนี้
อยู่ฝั่งนี้ได้
อันนี้ดี
เลือกสิเลือกสิเลือกสิเลือกฝั่งไหนเลือกสิเลือกมา
เบาๆที่คุณหญิง แสบก็หูหมดแล้ว
ฮะ แหมโอ้ย
คุณย่าก็
คุณพระช่วยเดี๋ยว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 ที่ถ่อมาเนี่ยเพราะเรื่องอะไรเรื่องแหม เป็นห่วงลูกสาว
ก็ห่วงสิเจ้าค่ะ
ลูกสาวโดนผัวตีว่าอย่างนั้นนะนะ
คุณแม่
แหมคนเราเนี่ยนะคะว่าผัวเมียมันก็เหมือนลิ้นกับฟัน
ใช่ครับคุณย่า
กระทบกระทั่งกันบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยมันเป็นอะไรฮะ
ไม่ได้เลย
ทนไม่ได้หรือยังไงฮะแตะเนื้อต้องตัวอะไรไม่ได้เลยยังไง
ป้าปิ
แหม
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ไม่พูดอะไรเลยได้รางวัลแล้ว
อะไรผิด
ป้าปีกปีนี้แก่ขึ้นไปเยอะนะ
ฮะ
นี่แก่แล้ว
ไม่พูดอะไรเดินรับรางวัลอีก
นะครับคุณย่า
เออ
คุณย่าจัดการด้วยคุณย่า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
นิดๆหน่อยๆน้ำตาเข้า
แม่
นิดนิดหน่อยหน่อยแหมทำเป็นบีบน้ำตรงน้ำตาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้ำตาออก
ต้อนรับเขาหน่อยสิ
ไปเลยครับคุณย่า
ไม่พูด
เดี๋ยวใกล้จะค่ำแล้วเดี๋ยวให้แม่เจ้าสร้อยฟ้าทำอาหารเมืองเหนือให้คุณย่านะครับวันนี้
ดีเลยดีเลยย่า
ไปเลยครับคุณย่า
ย่าหิวแล้วตอนเนี้ยไปทำข้าว
ครับครับไปครับ
แม่
อาหารให้ย่าหน่อย
แล้วแขกผมเล่า
อ่ะ มึงบอกว่าอะไรแขกมึงไม่ใช่แขกกูมึงก็ต้อนรับเองเลยแล้วกันอยากจะกินอะไรก็หากินกันเอาเองก็แล้วกันบ้านกูไม่ต้อนรับ
คุณแม่ แม่
อีเปรก อีเปรกเอ้ย พอพวกแขกเขากลับกันเสร็จแล้วนะมึงต้มน้ำให้เดือดพรางพราดพราดเลยนะ
เอาคุณหญิงคุณหญิงจะล้างหน้าแล้วจ้ะ
ฮะ เอามาล้างฆ่าเชื้อให้หมดเลย
ได้ครับ
กูจะล้างซวย
คุณแม่
ไปลูกไป
ไปครับคุณย่า
แม่ครับ
ไป ไปกับยา